สวัสดีค่ะ วันนี้ออนสาวยโสธรคนไกลแม่นะคะเนาะวันนี้มีอะไรดีๆ เด็ดๆ จะมาแนะนำนะคะ ทุกคนไม่ได้มาขายสินค้านะเอ่อเมื่อวานไปไอ้เบสเบสโพเบสโพช็อปนะคะทุกคนค่ะแล้วเจอแคบหมู แต่ว่ามาอยู่ที่อเมริกาจะเข้าเกือบ สิบสาม สิบสี่ ปีนี่แหละจำบ่ได้อันบ่เคยซื้อแคบหมูของเอ่อยี่ห้อนี้นะคะเนาะ จากยี่ห้อนี้มากิน เมื่อวานลองซื้อมา อร่อยมากค่ะทุกคนออนซื้อมาสองรสเนาะรสนี้ก็จะเป็นไอ้ red pepper เพิ่นว่าอ่าเป็นพริกแดงเอ่อก็จะเป็นเอ่อแคบหมูเล็กๆนะซื้อมากินแล้วเกือบหมดแล้วคือมันอร่อยอร่อยก็เลยอยากจะบอกต่อเนาะอันนี้นะคะเนาะ คือรสชาติมันได้แล้วก็กรอบแล้วก็ไม่เหม็นไม่เหม็นเอ่อไม่เหม็นอับเนาะทุกคนเนาะคืออร่อย อร่อยจริงๆ อร่อยกินเกือบหมด ถ้าใครถ้าใครไปที่เบสโพช็อปนะคะเนาะลองซื้อลองซื้อมาเบิงเด้อแต่ว่าก็จะมีอีกรสนี้เป็นรส original รส original นะคะเนาะแต่ว่าออนยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวจะลองลองอยู่แต่ว่า อันนี้ก็อร่อยมาก อร่อยนะคะ แต่ก็จะเค็มไปนิดนึงออกเค็มนะคะ แต่ว่าเราเอามากินกับพวกก๋วยเตี๋ยวอ่ามันก็จะพอดีเนาะค่ะเนาะแต่อร่อยนะคะ ทุกคนไปลองดูนะ ไปลองดูอร่อยจริง ๆ อร่อยอ่าเท่าที่ซื้อไอในยี่ห้อในอเมริกา อันนี้แซ่บอีหลีไปลองเบิ่งนะคะเด้อ